ครับ พระขรรค์หลวงพ่อโศก มีพลังเด่นอย่างไง แบบใดใช้ด้านไหนบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับท่านที่สนใจเรื่อง พลังในพระเครื่องและวัตถุมงคลทุกท่านนะครับ ข้อมูลนี้นะครับเหมาะ สำหรับ ท่านที่สนใจเรื่องพลังพุทธคุณเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องพลังพุทธคุณเกี่ยวกับวัตถุมงคล ข้อมูลนี้เหมาะสมกับคุณนะครับ พระขรรค์นะครับพระขรรค์เป็นวัตถุมงคล คล้ายๆกับมีดหมอนะครับแต่ว่ารูปทรงไม่เหมือนกัน พระขรรค์หลวงพ่อโศกเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียง เป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ มีดหมอ ถ้าคุณกำลัง ต้องการนะครับ พระขรรค์หลวงพ่อโศกมา บูชาติดตัวนะครับ เพื่อเป็นวัตถุมงคลประจำตัวของคุณนะครับ พลังงานในวัตถุมงคลที่เรียกว่าพระขรรค์ หลวงพ่อโศกนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีพลังงานระดับสูงนะครับ มีพลังเด่นทางด้านแคล้วคลาดและป้องกันภัย หมายถึง พระขรรค์หลวงพ่อโศกนะครับ นำมา บูชาติดตัวแล้ว สามารถ พึ่งพลังงานในวัตถุมงคลนี้ ในด้านแคล้วคลาดและป้องกันภัยให้กับตัวคุณเองได้นะครับ เลือกวัตถุมงคลนะครับ ที่เหมาะกับตัวคุณและงานที่คุณต้องการ แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นครับ ท่านใดนะครับต้องการ ตรวจพลังวัตถุมงคลหรือพระเครื่อง เป็นการเฉพาะตัวติดต่อมาได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ